โอเคครับผม วันนี้ ซอมบี้ครับผม Plants versus. Zombies กันนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมเคยถ่ายลงช่องไปแล้ว แต่ว่า ติดลิขสิทธิ์ไม่รู้ว่าไปติดข้อไหนเหมือนกันนะ ก็ก็ก็อยากจะเล่นครับผมเลยโหลดมา ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไม่รู้ว่าจะเล่น เล่นลงช่องนิดๆหน่อยๆ หรือว่าจะเป็นเกมหลักเหมือน Hungry Shark เลยก็ไม่รู้นะผม ถ้ายอดวิวดีก็ทำไปเรื่อยๆครับผมเรื่อยๆเลย ไปครับผม ลุย ด่านที่หนึ่ง จัดป้าย อ่ะ ผมว่าทุกคนก็น่าจะรู้วิธีการเล่นของ Plants versus. Zombies กันแล้วเนาะ ก็คือปลูกพืชปลูกผักนั่นเองครับผม เพื่อปกป้องเราจากซอมบี้ อ่ะ ซึ่งซอมบี้ก็หน้าตาเหมือนกันเดะทุกตัว โอ้มันมาแล้วซาร่าซอมบี้ ฉันจะมากินสมองของพวกแก ช่วงแรกมันก็จะง่ายๆครับผม เรื่อยๆ easy easy ช่วงหลังๆนี่อ่ะ มันก็จะเริ่มลำบากครับผม ยิงต่อไปพวกมันมันชื่อว่าอะไรนะผมขอเรียกว่าเอ่อ เรียกว่าอะไรดีต้นถั่วแล้วกันอ่ะต้นถั่ว ยิงเข้าไปโอ้โหมี มีมาสี่ห้าตัวเอง ปึ๊บ มาแล้วเราก็ได้ดอกทานตะวันมาแล้ว บอกเลยว่าใช้ไปยาวๆยาวๆปึ๊บ ไปไปด่านสองณบ้านของโอโนเอ็กเทปซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดได้มีซอมบี้เพิ่มขึ้น มาบุกบ้านของเขาและพื้นหญ้าที่เพิ่มขึ้นอีกแล้ว มาเราปลูกเลยครับผม ไม่ต้องห่วงถ้าเกิดผมไม่ตื่นเต้นอยู่ผมจะไม่วางพืชไม่ดีหรอกผมจะวางพืชสวยๆแต่ถ้าตื่นเต้นแบบตกใจเมื่อไหร่นะแหมโคตรเละ มา วางไปก่อนซอมบี้ยังไม่มา ไอ้แล้วมันก็เป็นซอมบี้ที่มันไม่ได้จะมากินสมองของเจ้าของเรานะ มันมากินพืชของเรานี่แน่ โอ้วางดอกทานตะวันไว้เยอะๆดีกว่า จะได้มีแสงอาทิตย์ใช้แบบ Infinity บอกเลยเกมนี้ชวนหลับมากครับผม <laughs> ช่วงด่านแรกๆอะความตื่นเต้นมันน้อยมากเอ้ยข้างล่าง แกคิดว่าฉันจะมองไม่เห็นแกงั้นหรือ มาปลูกดอกทานตะวันเอาไว้สองแถวเลย เดี๋ยวผมจะข้ามให้พวกช็อตที่มันไม่สำคัญไปแล้วกันเนาะ มากองทัพซอมบี้บุกแล้ว มาเลย เตรียมเตรียมต้นถั่วไว้ให้เยอะๆที่สุด มาดิคิดว่ากลัว ก็แค่ซอมบี้ถือธงแล้วก็มากับ เอ่ออีกสองสามตัว ไม่มีทางกลัวหรอกซอมบี้หน้าตาอย่างเงี้ยในชีวิตจริงก็ไม่กลัวหรอก เอาพวกแบบว่าไม้ตียุงไปฟาดอะปะทีเดียว โอ้ตัวนี้ดีครับผม เวลาอยู่ในสถานการณ์วิกฤต มันคือ cherry bomb ครับผมระเบิดเชอรี่ มาณบ้านของโอโนเอ็กเทพซ่าศูนย์เจ็ด ก็ได้มีซอมบี้หัวกรวย ทำไมมันฟังดูแปลกๆวะ <laughs> หัวกรวยเนี่ยมันฟังดูแปลกๆ งั้นเขาเรียกว่าซอมบี้หัวพลาสติกแล้วกันนะ ซอมบี้หัวส้มอะไรประมาณนี้ มาแล้วซอมบี้ หน้าตาดูเป็นมิตรมากกว่าที่จะดุซะอีก ปึ๊บปึ๊บ วางไป นี่วางดอกทานตะวันเยอะๆเราจะได้มีมีแสงอาทิตย์ใช้แบบ ไร้ขีดจำกัด อ่ะซอมบี้บุกมาเลนบนก็วางไป Pea Shooter ภาคแรกบอกเลยว่าชวนหลับมากครับผมทั้งเพลงทั้งแบบ กราฟิกอะไรต่างๆแต่ภาคสองนี่เริ่มมีความตื่นเต้น มันมีลูกเล่นไงภาคสองอะ ภาคหนึ่งนี่โอ้ยง้อยง่อย ซอมบี้หัวพลาสติกสีส้มยังไม่มาเลย แล้วไม่มีเร่งความเร็วไว้ด้วยนะประเด็นนะ มา ต้น Pea Shooter double ยิงจนหัวหลุดเลย ยิงตัวแต่หัวหลุดอะ make sense เนาะมาแล้ว ซอมบี้หัวจรวดเออหัวจรวดดีกว่า แต่หัวจรวดของมันก็ไม่สามารถทำอะไรได้ทั้งที่ยิงใส่ตัวแต่หัวจรวดมันจะพัง Hello World อย่าเอาฟิสิกส์มาใช้กับเกมเลย <laughs> ปึ๊บ ไปวางต่อเนื่อง แล้วเมื่อไหร่มันจะถึงซอมบี้ถือธงสักทีเนี่ย นานแล้วนะนานแล้วนะ เดี๋ยวเข้าต้น pea shooter ยิงให้แรงกว่านี้ เร็วกว่านี้ แรงกว่านี้ เออ สวย มาแล้วลูกผู้ชายเออไม่ใช่เดี๋ยว เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอ้มันมาแล้วซาร่ามันบุกมาแถวละสองตัว แถวละสองตัว ยิงมันซาร่ายิงมัน เอ้ยขอ cherry bomb หน่อยดีให้มันโชว์พาวหน่อยเฮ้ยแสงอาทิตย์อันหนึ่ง เอ้ยโอ้โห ไม่เป็นไรเราก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วผมไม่ค่อยชอบใช้อะ มาวอลนัทครับผมตัวนี้คือตัวแทงของเราณบ้านของโอโนเอ็กเทพซ่าศูนย์เจ็ด ก็ได้มีซอมบี้บุกมาอีกแล้ว ทั้งโลกนี้ก็มีบ้านอยู่บ้านเดียวเนาะ อ่าแล้วพื้นหญ้าเต็มแล้ววางไปเลย มาเก็บแสงอาทิตย์ไป แสงอาทิตย์ได้น้อยจังวะ ปึ๊บปึ๊บ กว่าจะวางเต็มแถวนี้นานอยู่นะ เฮ้ยมันเริ่มมาไวจังวะ อ่ะวางต้น pea shooter ไว้ก่อน ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้ว ยิงง่อยมาก แล้วแบบแสงอาทิตย์มันไม่มาเลยวะเนี่ยโอ้โห เอ้ย วางผิด วางผิดโอ้ไม่สวยเลย โอเคช่างมันไว้ก่อน ตอนนี้เราโฟกัสกันที่การป้องกันก่อน เหมือนผมได้รับแสงอาทิตย์จากไอ้ที่มันตกลงมาจากฟ้ามากกว่านะนะ มากกว่าที่พวกทานตะวันพวกนี้ผลิตซะอีก ไอ้บ้าเอ๋ย มา เก็บมา ปลูกต่อไป นักปลูกนักปลูกอะไรนะนักปลูกพืชในตำนาน เดี๋ยวนะผมยังไม่มีเสียมนี่ว่าในการขุดพืชออกโอ้ย ด่านนี้ไม่สวยเลยอ่ะ โอ้ ไปยิงซอมบี้หัวจรวด เออ วางวอลนัท กำแพงของเรา นี่ยังวางไอ้ ดอกทานตะวันไม่ครบเลยนะเนี่ย อุ้ยแล้วมันถึกมากเลย เร็วกว่านี้สิแรงกว่านี้ โอ้โห สวย ต้อง double ละยิงสองโอ้ยด้านล่างอีกอ้าย มันจะมาอะไรกันเยอะแยะเนี่ย ยิงมัน ยิงมัน วางวอลนัทไป วอลนัทเกือบตายเลยตรงตรงกลางเนี่ย เฮ้ยผลิตสิ โอ้ เออ ยิงมัน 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 ยิงเข้าไปอย่าหยุดยั้ง เร็วเข้าผลิตออกมา เดี๋ยววอลนัทตาย สวยสองอัน ปุ๊บปุ๊บยิง แรงกว่านี้ เร็วกว่านี้ วอลนัทเริ่มทำหน้าไม่ดีแล้ว โอ้ย พวกซอมบี้มันสวิรัต มา เก็บแสงอาทิตย์มา เดี๋ยวเก็บซื้อเชอรี่เชอรี่บอมดีกว่า จะได้ระเบิดพวกมันแบบสะใจ ไปวางตรงกลางด้วย ปึ๊บปึ๊บโอเค เดี๋ยวเก็บซื้อเชเชลาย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 โอ้ยลิ้นพัน cherry bomb อ่ะ ยิงเข้าไป อย่าหยุดยั้ง โอเค เราต้องการอีกเท่าไหร่เนี่ยเจ็ดสิบห้าในการซื้อ cherry bomb มาได้แล้ว มาเลย การบุกของซอมบี้ ไม่รู้ว่าพากถูกเปล่านะ โอ้โหสองร้อยห้าสิบแล้วลูกเอ้ย มาเลย เข้ามา เข้ามาเลย เร็ว เร็วเข้า เข้า เข้าซีนมา แล้วก็บอม โอ้แต่ cherry bomb นี่ cooldown นานนานแบบนานจริงๆอะ แต่ damage มันแรงมาก เย่ได้เสียมแล้วขุดมันเลย ขุดไอ้ตัวเนี้ยขุดเลย โอ้ยแสงจ้าเหลือเกิน โอ้ยแสบตา แทแรนได้เสียมงอๆมาอันนึงแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ย เอาแบบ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  อ่าขุดทิ้งไป โอเค เอาแบบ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  อันนี้ให้เล่นอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ วางพืชป้องกันเหรอ เฮ้ย ทำไมมี โอ้ อ๋อบอลลิงบ้าบอลริงบอลริง ตูมเฮ้ย มีตัวสีแดงด้วยมันคืออะไร ตูม อุ้ย ระเบิดเวลาเงินหรือ ไป วางไปปึ๊บ มันไม่มาเลนที่ใกล้ๆกันเลยจะได้โดน มันชิ่งได้นะเนี่ยจริงๆอ่ะ ปึ๊บ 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 สวย อุ้ย triple kill มากิ้งกิ้งโดนสามเลย มาดิ ตุ่มอ้าวไม่โดนอีก ไปเลย ตุ่ม ไม่ถึง ไปเลย อือหือแล้วซอมบี้หัวจรวดมาเยอะมาก ตูม ไป โดน โดน โอ้โห เฉียดขาไปนิดนึง อ้าว แต่ตัวหลังโดนว่ะ ปึ๊บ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  triple kill เออ โอ้โห เฉียดหลังไปนิดเดียวนะไอ้พวกซอมบี้ ว้าว เกมสุดเมามัน เฮ้ย ระเบิด ตูม ลูกบอลลิง ไป ไป โอ้ย ขอระเบิดหน่อย ระเบิดวอลนัท สวย double kill ไม่ไม่ใช่ double kill ดิ แค่ทำลายไอ้จรวดมันปึ๊บ โอ้โห มันมาเยอะจริงๆอะเร็วเข้าขอระเบิดหน่อย เฮ้ย this is ระเบิด ระเบิดฉันอยู่ไหนระเบิด ได้แต่วอลนัทง่อยๆมาเนี่ย โอ้โห โอ้ยลงรถตรงนี้ปึ๊บ โอ้ลำบากจริง เร็วปึ๊บ โอ้โห แล้วเฉียดหน้าไปนิดเดียวอ่ะ เออ เออ ไป ไปกลิ้ง เออ โอ้ ตุบตุบเออ ไป ตุบ เฮ้ย ระเบิดมันหายไปไหนเนี่ย โอ้โห ได้แต่วอลนัทง่อยๆ หรือว่ามันขึ้นอยู่กับดวงเราวะ ดวงฉันไม่ดีขนาดนี้เลยเหรอ ได้แค่สองครั้งเองระเบิด โอ้โห ถ้าได้ระเบิดนะเนี่ย ไอ้สามเลนเนี้ยแตก มัน มันตายแน่ปึ๊บ โอ้ย เร็ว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 ไป โอ้ย เร็ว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 ออกมา โอ้โห เพิ่งจะได้ระเบิดตอนนี้ไม่ต้องให้ก็ได้ค่ะ โอเค เราได้ตัวตุ่นแล้วครับผม ตุ่นระเบิด โอเค งั้นผมก็ขอพักไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับผม ถ้าชอบนะผมอย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆอย่าลืมกดตาม and แชร์ด้วยนะผม ถ้าไม่ชอบเลยก็ต้องกดไลค์ซี่นะผมอยู่เฉยๆก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ปิดคลิปสิ